เราด้วยนะครับ ซึ่งงานของเรานะงานแข่งดริฟต์นะฮะจะมาเปิดตัวธรรมดาธรรมดามันก็ดูยังไงยังไง
ธรรมดาไปฮะ
มันไม่เข้ากับบรรยากาศ
และเป็นสนามสุดท้ายเราด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ
การที่จะเปิดงานแบบธรรมดามันไม่ใช่ Underground Drift ครับผม
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเปิดแบบยิ่งใหญ่
แน่นอนครับ
เดี๋ยวเราจะให้ท่านประธานครับ เราด้วยนะครับ ซึ่งงานของเรานะงานแข่งดริฟต์นะฮะจะมาเปิดตัวธรรมดาธรรมดามันก็ดูยังไงยังไง
ธรรมดาไปฮะ
มันไม่เข้ากับบรรยากาศ
และเป็นสนามสุดท้ายเราด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ
การที่จะเปิดงานแบบธรรมดามันไม่ใช่ Underground Drift ครับผม
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเปิดแบบยิ่งใหญ่
แน่นอนครับ
เดี๋ยวเราจะให้ท่านประธานครับ ราวดริฟต์ 2023 ครับสนามที่ 5
ซึ่งเป็นสนามปิดฤดูกาล
สุด
2023 ครับ
ใช่แล้วครับวันนี้หลังจากจบการแข่งขันใน
รอสัญญาณนะครับ ตอนนี้อยากให้ท่านผู้ชมในสนามครับเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปครับ
ราวดริฟต์ 2023 ครับสนามที่ 5
ซึ่งเป็นสนามปิดฤดูกาล 2023 ครับ
ใช่แล้วครับวันนี้หลังจากจบการแข่งขันใน
รอสัญญาณนะครับ ตอนนี้อยากให้ท่านผู้ชมในสนามครับเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปครับ
คุณวสันต์ภูสิทธิ์กาญจนาครับนายกเทศมนตรีนครกาญจนบุรีและรองขวัญครับเข้าสู่สนามครับผม
ครับทีมดูแลครับดูแลท่านประธานครับ
โอ้โห
พี่ขวัญพี่ขวัญ
น้องขวัญนะ โอ้ท่านประธานถึงจะยกนิ้วให้เลยครับ
นิ้วโป้งครับ
นิ้วกลาง โอ้โห สุดยอดครับ โอ้ขอต้อนรับครับ
ขอเสียงปรบมือมากๆให้กับท่านประธานอีกครั้งครับ
รองขวัญครับแล้วก็ท่านวสันต์ภูสิทธิ์กาญจนาครับนายก เรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านครับมาเลยครับมาถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่จะถ่ายกับรถถ่ายกับนักแข่งหรือถ่ายกับพิตตี้ก็